ยายไปซิวลงนะยายยายอันไปซิวลงทางนั้นก่อน
มันมีแต่ป่ามันมีแต่ฝุ่นอ้วน
ตัวตัวงานมีจากไปซิวอะ ไปซิวลงทางน้ำมุงนะ มุงตาไทยเบ็ดนะ ไปซิวลงเป็นมูมูเลย
เออเห็นแล้วเพราะว่าน้ำมันเข้าออกหู
เออน่ะ
น้ำออกหูป่าซิวมันตอน
แม่ไหลจังนะว่าที่หาน้องเอายุ่นไหลจังนะไปซิวลงไปนะ
ป่าใหญ่ก็วิ่งคึกๆกว่า
น่ะไหลเติบทุกคนนะว่าที่หาทางนี่นะไง ได้มา
ป่าใหญ่ก็วิ่งขึ้น แต่ก็บ่มีปัญญาที่เอามันได้ดอกเมื่อวาน โอ้ยเสียเวลาเล็บเป็ดนี่
เบ็ดคัดเหรอ
มันหลุดคาดไปเกาะไหม
อืม
ฟันฟันแบบนั้นสิ ผมบอกฟันซะนะ อันนี้เฮ็ดอันนี้ฟันบ่แสดงว่าฟันมันคือกัน
สูตรใครสูตรมัน ขนาดเฮ็ดเบ็ดอันแขนก็ยังเฮ็ดบ่คือกัน
อันนี้อันนี้เราแล้วจ้องตาไว้ก็เอา ก็เอาเข็มอันบักใหญ่กี้แขวนห้อนเจาะให้มันทะลุเกาะเบ็ดเกาะเบ็ดมันจะไม่ได้มัดเห็นยาก มันจังสิบ่มุ่นถ้ามันมุ่น
อัน อันเฮ็ดเป็นขดเป็นขดนะ อันเบ็ดอันแขนน่ะเนาะ
อยู่บ้านนั้นสี่ร้อยหลังนะอยู่บ้านเบ็ดแขนให้ไปนะ
สิ พันดวงพันดวงแล้วก็ปล่อยสายมาสองสายคู่ แล้วทีนี้ก็หมุนหมุนทีละสายแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นขด
สี่ร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยสามสิบ
ให้มันจัง เบ็ดมันจังบ่พัน
นั่งที่เป็ดเมื่อ ลาว่างก็ไปเขียนว่างก็หาเขียนก่อน
บ่เป็นที่บ่เป็นพอละ
นี่
คาดไปให้มันคาดไปเท่านั้นแหละ
อย่าว่าไปซะหน่อย
ไปไงเนี่ย
ไอออนอยู่
เนี่ยวันนะได้ไร
เอา
ค่อยเอาไปไว้บ้านได้ไรกว่า
เต็มแล้ววะเนี่ยสนะ เต็มแล้วบ่
หมอ เต็มจะคล่องกันนะเต็มจะน้ำแข็งกับพึ่งนะ นั่นน่ะ
ปลาหลดปลาหลดตัวใหญ่ดีจัง
ตัวใหญ่ก็หลุดนะ
อืมห้าตัวหกตัวเลยก็ หกตัวห้าตัว
ตัวห้ามดีไปหลุดนะ
เอาเอาให้เบิ้งจากตัวเด้อ บ่
จะเบ็ดเกาะได้ เราจะกินมาได้เลย
ฮะ
อย่ากินมาได้
ได้แต่ขย่งนะปลาหลดขึ้นมาก็หลุดนะ
หลุดคือกันนะเนี่ยสมพอเปลี่ยนนะเนี่ย เปลี่ยนเนี่ยแล้ว
ไปเกาะขี้หญ้าเด้ดึง
เปลี่ยนเกาะ
ดึงสิขึ้นมาแต่ฟังอยู่แล้วนะ
เออมันปิดนะ
บ่รู้จะรู้ได้เลยไว้ก็เอาไว้มันรุด
โอ้ ป้าเนี่ยมันกินแต่มันคายอะ
เอา
อืม
มันอมบ่คักนะ
มีการกินละใคร เละเละขึ้นเกินก่อน
แสดงแสดงว่าอมแต่เนี้ย
มันอมบ่คักคันเฮาอมคันมันอมคักแล้วบ่ยังดอก
บ่อมดวง
มันคักยังนั้น
เอาเอา
ไอ้มันยาวโพดนี่นะมันก็เลยอมเล่น ใส่น้อยเดียวมันก็เลยมีแต่ใส่ยาวโพด
ปลาโลดกินน่ะมันดึงปื๊ดไปรถน่ะมันโบยิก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 ที่ดอก แต่มันที่ตายปลาโลดกินนะ
อยากมาเห็นมือกินหลายๆนะ
ผู้ใดติดได้หลายเนี่ย
จัก
มันต้องหน้าหนาวหนาวจังน้อยเบิดคนคนน่ะ
หน้าหนาวๆไปสิไปเบิ่งเพิ่นติกกันหยังปลา ปลาหยังก็ปลาปลาตะเพียนเนาะ
ติดทางไหน
อยู่ห้วยโป่งบ่
ทางนั้นน่ะดิ
เอาเงียนหยังเงีย
หาเพชรดิ
เนี่ยแล้วสิ
เฮ้อเงีย
ฮะไปปักมันทำดีละ
มากตำลึง
ไหนตัวปลาใหญ่นะ
นี่เลยตัวนี้ตัว
โอ้
มารถก็ไปกินเบ็ด
โอ้
เม็ดน้อยสิฮะเม็ดเม็ดเม็ดดวงน้อยสิโอ้
ปลา นี่มันคือสิมีแต่รุ่นนี่แหละเนาะ จวบจับจวบจับเป็นตะปวดจังเลยล่ะ
เราเอาเงี้ยที่กระเดียนนะติกนะ
อืมบ่แขน
มันก็เลยได้ปลาร้อง
จวบจับจวบจับเป็นตะปวดจัง มีน้ำให้นานะ
มันดวงมันตื้นมันก็ไม่ได้กิน
แล้วก็แขวนไว้ในยี่สิบแล้วก็แขวนเล่นแล้วก็ยามก็อีไหนหมดก็ถอดออกเลยเอา
อืม บ่
แทนเล่นอย่างนั้น
บ่บ่อยากแยกเป็นตะพีได้ดิโอ้
ไปไปรอบนี้ผมสิไปน้ำไป น้ำไปท้าย
กินไว้เลย
ท้ายเบิ่งตัวปลา
อ่อนตัวปลา
ใส่ออนตัวปลาอะไร
โอ้
อืมยังปะ
นับใจเฮียยายเป็นผลอย่างน้องหายังเช่าเฮียครับพวกครับพวกน็อตเฮียตัวนึงนะ น็อตยาตัวนึงนี่นะ
นะ
น็อตยาตัวนึงนี่นะนะ น็อตเฮียเฮียเนาะ มีหาใส่เด้อเขาเช่าเฮียเด้อ
กลับไปนี่แหละต้องไปจัดการเลย
มันงดมันระวังฝนงดนี่นะเนี่ย มันขนาดฝนที่ทองทำต้นทักงูนะมันแดดมันจะไม่รู้ มันดักแดด
โอ้
ผมไม่ตัวหรอก น็อตน็อตหายนะผมตัวหรอกน็อตหายไปตัวนึงนะ
รถมันคล้ายน็อตมันคล้ายหรือไฮลักนี่นะ
ใส่เลย น็อตหาย
ไปจอดไว้อ่ะ
น็อตหายไปหนึ่งตัวนะ
รถอัน น็อตเขาเสียเขามาคล้ายเอา
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วตัวนั้นต้องจับดัน
มีดิ
บ่แก้วสิ
อันนะนี่
ยังไม่หยุดแล้วยังยังอยู่
ล้อแกเอาอ่ะ
เปิดการต้องมอง
กันไว้กันไว้
บ่แม่นไปใส่ นั่นแล้วมันไข่ออกบ่
โอ้ผมไม่ได้เกี่ยวกับโชคเลย
ไปใส่พอแน่
เอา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 
ไหนเอาไปก็
เอาเอาเอา เฮ้
ไป
อันนั้นดิ
จะหลามจะหลาม
อันนั้นปู
โอ้ย
พูดถึง
กูเห็น
โอ้ยสะอ่อนตัวปลา
งูนี่มันปักคนน้ำ
นี่นะเนี่ย
ป่า
เกี่ยวกับทั้งตัวเลย
ว่าปีปีท่านรูดอยู่ไปแบบนี้ เอาสองคนแม่ไหนบอกสองปลาลูกคนละโลกูว่าเรียเรียตั้งหลาย
บ้านก็
เอาบ่ได้อะ
เล่นตะลัก
ปากนี่ล่ะ
เป็นท่านก็มันเป็นไข่ตะโคเนี่ย ยังมันนะ คือปรากฏเนี่ย ยังยังปลาปลาดุกนี่นี่อีกแบบหนึ่งดิ
อืม
มันสีเรียบดิปลาดุกอ่ะบ่
เรียบ
แต่นี่มันเป็นตะโคเป็นท่าน
เป็นเป็นหนามเป็นหนามไม่จับ
นั่นน่ะ
ปากอัน เด็กน้อยพามาเอาป้าอยู่สระ ได้ไปโรงพยาบาล ออกโรงพยาบาล
เออจับหน่อย เรามี
ปากหัน
หักไปพาโรงพยาบาล
อืมมันหักดิ มันหักบ่หรือว่าไง
เอานี่แล้วหักเอาอ่ะ
ดังที่ดังมันเป็นมือสาวดัง
ไปกันละซอดดึงกระดึง
โอ้
ยังดึงว่าแล้วยำเจ็บ
บุญ
เจ็บนิ้วมันนั่นน่ะ
อ๋อว่าเจ็บอ่ะ
มัน
เดี๋ยวมีฟันยังก็หัก
มันเป็น
ข้างบัน
มันเป็นเป็นคล้ายกับลูกศรเนี่ย
อืม อืมเข้าเข้าง่ายเราจะออกมาแล้วออกกับเนี่ยกัน
ยังมันนะ
ปาดน้ำเรา
สมพอมันปักเข้าไปแล้วเลือดมันไหลบ่หยุดอะเนาะ
อืม
ปลาแหย่งนี่ได้คมจังเลยเนี่ยอ่ะอู้
งูบักนกติดอยู่ก้นไปได้แต่ปลาขะแยงลายปลาติดปลากุดอยู่
ไปบ้านเฮาสิ
เออนั่นแหละติดไปทุกคนนี่ มันนั่งติดอยู่นะ
นะปีนั้นก็ได้ปรากฏกับมันน่ะหลายโตอยู่
มันไปกวนมันไปมันไปแกล้งมันนั่นนะวะ ติดกันอยู่นี่
นกสิ
บักนก
นกเอียงสิ บ่เห็น
เม่นซื้อเบียร์ซื้อเหล้าไปกินกันห้องบ่นั่งติดกันอยู่นะ
เอาน้ำแข็งไปน้ำก่อน
เออกินน้ำแข็งนะ ไปติดหัวหน้าฮะ
อืม
ลองติดหัวหน้าดู
อืม
ตัวนั้นดึงที่
ป้ามันดึง
นะ
ป้ามันดึง
ว้าอันนั้นน่ะหิมวะขย่งอีกนี่นะ
ดึงอะไรเนี่ยยังตัวน้อยๆหนังนี่น่ะ
นั่นน่ะ
ต้องยกดูดู แต่ถ้ามันนี่นี่นะมองท่านระเบิด
ต่อเต้นเอาอันนี้
ข้องงานมาอีกแล้ว
เอาอันนี้รีบๆก่อนเนี่ย นี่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 
ปลาหลดแล้ว เนี่ยปลาหลดอะไรเอ้า
นี่ ของแท้ ของแท้
เออ
<laughs> เอา
เอาผ้าอย่างห้องเอาห้องจับนะผ้า
นี่ยังแบบเม็ด นี่ยังแบบ
กดเลย
ยังมัน
ยังมันนะ
ยังก็คมจังก่อน
ก็
ปลาเนี่ย
กินแล้วก็
ปลารถเนี่ย
เบิ่งดึง
ไม่ได้เลย
โอ้ พูดตั้งนานหากะสิมากินเนาะ
ขายราคานี้นะถ้าขายให้เขามาให้เราเนาะก็มาคอนเทนต์
เปลี่ยนดวงจะกินเนาะ
บ้านก็พอที่แล้ว
แสดงว่าเบ็ดบกคม
บ่เบ็ด
ตู้
ทีแรกนะเบ็ดบ่คมอี
กี่ไหลมันภูเขาดิ
อืมกินลายโตแล้ว
มัน
ไปก็ว่าไปก็เลยก็ว่าไป
ปลาเข่งนักเล่นเล่นสวนน้ำขึ้นเนาะ
ขายขายราคานี้นะ
น้ำน้ำน้ำอะไรเห็นก็บับเลย
นะเสียงเสียงเสียงจิ๊บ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 เม้นรถ
ไม่ไม่ไปปัก
<laughs> ย่างไปนำทางเด้อจิ๊บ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 
จริงอ่ะ
ไปเก่งอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ว่าผมบอกนะ นั่นมันดิ้นในปีนปลาหน้าก็ไปหากูดิ้นอยู่ ไปไปไปช่อนนี่เลย
อืมปลาช่อนนี่เนี่ยเราทำ
พวกนึงนี่เอาลงไปกินรถอ่ะเนาะ
อืมแต่ถ้ามากินของเป็นสนับปลาหลุดนะ
บ่ แสดงว่ามันวนที่นี่น่ะ
วนไปวนมาลอยไปลอยมานี่นะ
ครับ
ลอยสูงสิ
ป้าลอยดิลอยน้ำน้ำเนี่ยเนี่ยฟังไป
ปลามันลอย กำลังหากินเด้ตรงเนี้ยเอาเอาอยู่ละ
ลง ลงละเลยเนาะ
เอาอยู่ละ
สูงนะ
เอาเมียนนี่เนี่ยเมียนนี่เนี่ยปลารถนี่เนี่ย
หลุดหรือปู ลงเสีย
ดึงเอาดึงเอานั่นดูเขา
โอ้ลงทีแรกนะดึงเอาดึงเอาอีกนะจนจะกินห้องน้ำนะ
เขาแกงไม่ได้กิน
จนแดงอยู่บ่ได้นะแดงได้ไปหาเนี่ยก็แล้วก็
ที่ได้เขียดร้อนแรงนะขนาดฝนตกก็ได้ได้เขียดเดินครอบหรอก ครับผมเวลาฝนหน่อยมันขึ้นมาเองนะมันขึ้นขึ้นเองขึ้นเลยนะ ได้เลย วานผมกระบายปลาอยู่ห้วยนะ ปลาท่อนตัวละสี่โล อยู่ห้วยบ้านผมนะกิโล ลูกดอกยิงลูกหลังเลย ได้หุ้นหาเอา ยิงโดนแล้วหาไม่เห็นเดี๋ยวมันมันไปตัดกับไม้พอดี แม่นยังไง ทุกเดียวเลย
มาอีกบ่อย่างพุ่นนะว่า
บ่เหลือ
ตกตก
บ่เหลือ
อ่ะมันขึ้นมาจากเวียดนามเข้าไทยนี่หนึ่ง
มันลูกที่สองแล้วบ่แม่นติเนี่ย
เออครับอันนี้อันนี้ลูกที่สอง
เอาละรอเบิ่งตั้งแต่สิ้นเดือนตั้งแต่ ปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า
มันว่าสิบสามลูก
ว่ามันตกไม่ได้คน
ฮะ
ง่าย
เหลือสิบสามลูก
เหลือสิบสามลูกโอ้ยมาฮอดบ้านเฮาบ่พอสี่ลูกดอก
เหลือสิบสามลูกคนนั้นน่ะมันว่าที่น่ะ
เอา
เงี้ยว่ามันไป บนเงี้ยมันก้อนหัวก็ตุ๊ดตุ๊ดกระป๋อง
สวมาฮอดบ้านเฮาก็ อ่อนกำลังลงลงเบิดแล้วล่ะ
สิบสามลูก
อีเจอหนักๆก็บ่เกินสี่ลูกดอก
บ้านเฮานี่ที่เจอหนักสอง
บ่
สองเออนอกนั้นก็บ่มาแล้ว
เออ
ปู ปูไหลอยู่เนาะ ได้ปู
มันเป็นกี่ปูกัน
ปูเต้าตัวนี้
ปู เก็บปู วานนี้บ่ได้เงินตั้งสามร้อยสี่ร้อยติวัน เก็บปูอ่ะ
แดดร้อนเท่าไหร่เนาะ
อืมบ่ทันกิน
เทียบเอาเส้นมา
ปูหลายแท้เหรอ
ไหล
เมื่อก่อนนั้นผมมา เก็บไปเฮ็ดกินครึ่งชั่วโมงได้พอกิน
อืมเดี๋ยวนะ สองคะแนน
<laughs> ย่างวนอยู่ให้เดียวนะ
เสียบงัด
เอาอยู่ให้เดียวพอกินแล้ว บ่ต้องย่างไปเลย
ไปเลาะกินทางนั้นเลย
ดึงก็บ่ดึงจากเนี้ยครับผมบอกเขาที่บ่ดึง
โอ้ โอ้
เออ
ครับ
ได้ยัง
ได้ละได้ละ
กินเลิกด้วยนะ